วันทามิสังฆังอะหะมาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเอกันตพิปุชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสะอุปัฏฐวา มังโหตุเมตัสสะปะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัฏฐวาทั้งหลาย จงอาคโต โลเก อุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโม ใจสิโต นิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปัสสมิโก ปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามิสุขตังปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายังตังธัมมังสุตวาเอวังชานามัง พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้ อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะ ทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุภายสบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อาปิเยหิสัมปโยโค ทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิจังนะ ปฏิตังปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยาทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปา ทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญา ณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริยายา เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง นะระมาโนโสภะคะวา